บี้ยประกันจะถูกกว่าแบบให้บริษัทรับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกนั่นเองนะคะ Deductible หรือความรับผิดชอบส่วนแรกเป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ค่ะ ตัวอย่างของบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ เลือก Deduct ที่ 30,000 บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องเตรียมเงิน 30,000 บาททุกครั้งที่มีการ admit นะคะ หรือบางคนมีสวัสดิการกลุ่ม ใช้คู่กับสวัสดิการกลุ่ม ก็ให้สวัสดิการกลุ่มเป็นคนจ่าย 30,000 บาทแรกให้เรา แล้วหลังจากนั้นประกันเล่มนี้ก็จะเข้ามา support กันต่อเนาะ มันก็จะมีข้อดีค่ะ ก็คือเบี้ยประกันจะถูกกว่าแบบให้บริษัทรับผิดชอบตั้งแต่บาทแรกนั่นเองนะคะ และข้อเสียที่เราจะต้องคิดไว้ระยะยาวคือ หลายคนใช้คู่กับสวัสดิการประกันกลุ่มใช่ไหมคะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทลด ค่าใช้จ่ายตัดสวัสดิการพนักงานออกนั่นหมายความว่าเราจะต้องเตรียมเงินก้อนไว้เอง 30,000 บาททุกครั้งในการ admit นะคะ แล้วถึงเวลานั้นเราจะขอกลับมาเปลี่ยนเป็นให้บริษัทจ่ายให้ตั้งแต่บาทแรกได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามี deductible แล้วจะต้องมี deductible ไปตลอดชีวิต แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบ จ่ายตั้งแต่บาทแรกไม่มี deductible เลย แล้ววันหนึ่งอายุเยอะขึ้น เบี้ยก็สูงขึ้นตามด้วย เราบอกว่าอยากลดค่าใช้จ่ายไม่ไหว เราสามารถปรับจากแบบ ที่บริษัทจ่ายตั้งแต่บาทแรกใช่ไหมคะ มาเป็นแบบมี deductible 30,000 ได้